ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครพนม วันนี้นะครับแอดมินก็จะพาเพื่อนๆทุกคน มาเที่ยวมาชม มาช็อป ที่ริมโขงกันนะครับ โดยวันนี้แอดมินเนี่ยจะพาทุกคนไปกราบไหว้นมัสการ องค์มหาธาตุ วัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วัดนี้นะครับตั้งอยู่ที่ถนนริมโขง บรรยากาศหน้าวัดเนี่ยมองเห็นฝั่งลาวนะครับ บรรยากาศบอกเลยว่าดีมาก ถ้าใครมานครพนมครับแนะนำนะครับ ให้มาไหว้ องค์มหาธาตุนะครับ วัดมหาธาตุจังหวัดนครพนมก่อนนะครับพอไหว้เสร็จแล้วค่อยไปแลนด์มาร์คไปเดินถนนคนเดินไปช้อปปิ้งนะครับ สำหรับวัดมหาธาตุนี้นะครับ เป็นวัดประจำวันเกิดของคนที่เกิด วันเสาร์ใครที่เกิดวันเสาร์นะครับ ก็เดินทางมากราบไหว้บูชาขอพร ขอหวยกันก็ได้นะครับ อันนี้แอดมินก็ขอหวยเหมือนกันนะ แต่ว่างวดนี้ไม่ถูกนะครับงวดนี้ โดนกินอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วก็มา เดินออกกำลังกายริมโขงก็ได้นะครับ มานั่ง รับลมชมวิวบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่มานครพนมทั้งทีนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาที่วัดมหาธาตุนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ